กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะยาสีฟันสมุนไพร G Herb นะฮะ G Herb นะฮะแตกต่างจากยาสีฟันที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปทำให้แยกกันก่อนนะฮะใครที่มีกลิ่นปากและปากเหม็นนะฮะกลิ่นปากฟันผุ
อืม อืม
หินปูน
ฟันเหลือง
มีคราบยาเขาเรียกว่าชากาแฟบุหรี่เนี่ยนะฮะมันต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะทางนะคะ
เออเออ ครับ
จะมาใช้ยาสีฟันแบบเด็กๆที่เด็กใช้ก็ไม่ได้จะมาใช้ยาสีฟันที่ชาวบ้านก็ใช้กันปกติไม่ได้นะฮะ
เออ เออ
มันจะต้องเป็นสูตรเฉพาะของมันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์เป็นยาสีฟัน G Herb ออกมา วิธีการใช้ก็บีบมาแค่นิดเดียวเพียงเมล็ดถั่วเขียวไม่ต้องบีบเต็มแปรงนะฮะ
ครับ
บีบนิดเดียวใส่เข้าไปแล้วก็แปรงนะฮะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็ก่อนนอนเท่านั้นก็พอแล้วนะคะ ถ้าเกิดให้ดีก็แปรงหลังอาหารก็ดีนะฮะ
อืม
และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นปัญหาฟันผุจะลดลง
อืม
ปัญหากลิ่นปากไม่ต้องสืบนะฮะ
ครับ
มันจะหายไปนะฮะ และปัญหาหินปูนมันก็จะเบาบางลงไปด้วยเช่นเดียวกันคราบชากาแฟมันก็จะหลุดออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ต้องเป็นยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะทางเท่านั้นนะฮะ วันนี้ G Herb 120 กรัมนะฮะใช้ได้ประมาณ 3 เดือนสำหรับใช้คนเดียวถ้าใช้ทั้งครอบครัวก็ประมาณ 2 เดือนนะฮะ
ครับ
ราคาหลอดละหลักร้อยฮะ
เหลือแค่หลอดละ230 บาทเท่านั้นและส่งฟรีด้วยนะฮะต้องบอกว่ามีคนสนใจเยอะมาก
ฮะ
แล้วก็สั่งกันเข้ามาบอกว่าสนใจเพราะว่าบางคนเคยใช้แล้วแล้วเรากลับมาอีกครั้งเนี่ยบอกว่าติดใจมากเลยกับจีเฮิร์บถ้าใครสนใจแบบนี้1หลอด230 บาทส่งฟรีรีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ 0957184624 0957184624 หรือที่ LINE แอดมุมขวาหน้าจอตรงนี้ครับคุณผู้ชมสแกน QR Code สุขภาพดีได้เลยนะคร
อ่ะมากันต่อข่าวบันเทิงค่ะ
ับ เราไปดูนี่เลยครับต้องออกมาชี้แจงอธิบายเลยนะฮะกับคุณก้อยรัชวินโพสต์ร่ายยาวแจงปมร้อนกับแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งไปทำไมนะฮะจากกรณีที่พี่ตูนจะออกมาวิ่งเนี่ยนะฮะกับโครงการที่ล่าสุดเนี่ยกับก้าวเพื่อน้องปีที่2จะวิ่ง109 กิโลเมตรเพื่อหาทุนให้นักเรียน109 คนที่จบม.3 แต่ไม่มีทุนเรียนต่อคราวนี้เองเนี่ยนะครับคุณก้อยต้องออกมาชี้แจงดังกล่าวบอกว่าเรื่องราวรายละเอียดเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่ว่าเราเริ่มทำโครงการก้าวเพื่อน้องเนี่ยเมื่อปี 63 ในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดรอบแรกเนื่องจากนะฮะทางด้านของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยได้ติดต่อมายังมูลนิธิ9คนละ9เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับน้องๆที่ครอบครัวมีฐานะยากจนพิเศษและกำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษานะฮะจนทางด้านของกองทุนเองเนี่ยต้องมีการให้เราเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและจัดทำกิจกรรมให้คนทั่วไปได้รับรู้และก็ได้มอบโอกาสทางการศึกษาคืนกลับไปให้กับพวกเขานะฮะ เราก็พบว่าไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวคุณก็ชี้แจงแบบนี้แต่คือทุกเรื่องในชีวิตของเขาทั้งทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลนั่นทำให้เรายิ่งรู้สึกเราว่า อยากส่งต่อโอกาสเหล่านี้ให้กับน้องๆเหล่านี้จริงๆคุณก้อยก็เห็นพี่ตูนเนี่ยประชุมออนไลน์วันละ 3-4 ชั่วโมงทุกอาทิตย์เลยขณะที่คุณก้อยเนี่ยเขาท้องนะฮะตอนนั้นเพื่อเตรียมจัดทำโครงการ9คนละ โครงการก้าวเพื่อน้องครั้งที่2นะฮะเพราะอยากจะเขาเรียกว่าหาโอกาสดีๆแล้วก็สิ่งดีๆเกี่ยวกับระบบการศึกษานะฮะแต่สุดท้ายนี้พี่ตูนเขาชี้แจงแบบนี้นะคุณแม่พี่ตูนเนี่ยไม่ได้ออกมาวิ่งยาวๆเหมือนที่ทุกคนเข้าใจผิดนะคะขอบคุณที่สละเวลาอ่านข้อความจนจบค่ะอืม
ไม่ต้องวิ่งค่ะ เดินค่ะ
อืม
เดินไปหาลุงตู่ นะคะ ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบ่นว่าเจ็บขาอีกนะคะ หลายคนก็บอกว่าอ้าวพี่ตูนก็ไม่ได้ไปวิ่งบนหัวใครนะคะ ใช่ค่ะเข้าใจว่าตูนไม่ได้วิ่งบนหัวใคร แต่ว่าเรื่องพวกนี้รัฐบาลเขาดูแลอยู่แล้ว
อืม
นะคะรัฐบาลเขามีงบประมาณนะคะ เสียเวลาค่ะวิ่งเดี๋ยวไปปิดถนนรถคนอื่นเขาก็ไปลำบากอีกนะคะพอวิ่งมากๆก็บอกว่าปวดขาเจ็บขาต้องไปทำนู่นทำนี่จะเป็นข่าวปวดหัวดิฉันขี้เกียจอ่าน คุณตูนน้องตูนวิ่งไปเดินไปหาลุงตู่ ขอพบลุงตู่เลยแล้วเล่าเรื่องนี้ให้ลุงตู่ลุงป้อมฟังเดี๋ยวลุงตู่ช่วยเชื่อพี่เต๋าแล้วเผลอๆจะได้มากกว่าที่ตูนจะช่วยอีกเชื่อพี่
อืม อืม
เชื่อพี่ลุงแกสนับสนุนเรื่องเด็กเรื่องการศึกษาอยู่แล้ว
อืม
แกช่วยอยู่แล้ว พี่เชื่ออย่างเงี้ยลุงป้อมก็ได้ลุงตู่ก็ได้เดินไปหาลุงแกเดี๋ยวแกก็ช่วยหรือไม่ก็ไปกระทรวงศึกษาธิการเอาเดินไปกระทรวงศึกษาธิการก่อน แล้วก็ไปพบเขาเดี๋ยวเขาก็ช่วยแต่ถ้าอยากได้เยอะๆเนี่ยอยากได้แบบว่าไวๆถึงไวเนี่ยลุงตู่แกช่วยแน่นอนเพราะว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องของเด็กอะลุงแกสนับสนุนเต็มที่
อืม
ไม่ต้องไปวิ่งให้เสียเวลาเดี๋ยวรถตรงรถติดอีกน่ารำคาญ
อืม
เดินไปหาลุงตู่
อืมอืม
จบครบที่ลุงตู่ค่ะ
ใช่ลุงตู่ช่วยเหลือเด็กนะฮะ
เขาช่วยนายกรัฐมนตรีเนี่ยหน้าที่ของเขาคือต้องช่วยเหลือเนี่ยแหละพวกเด็กพวกนี้เพราะว่าเรื่องของการศึกษาเดี๋ยวเขาก็ต้องโยนไปที่กระทรวงศึกษาธิการว่าจัดการยังไงดูแลเด็กอย่างนั้นจะไวกว่าตูนเยอะและก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยและจะได้แบบบูรณาการแบบเยอะมากๆด้วยพี่เชื่อว่าลุงทำได้แล้วลุงช่วยแน่นอน
พอลุงตู่มอบของขวัญวันเด็กคำขวัญวันเด็กปีนี้
เขาให้ไม่มันความขวัญวันเด็กมันก็
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนี่ไงลุงตู่เห็นไหมต้องช่วยเหลือนะเออ
รู้ ถูกต้องถูกต้องเขาช่วยอยู่แล้วนายกเขาช่วยเขาเลิกยิ่งตูนไปเนี่ย
เออ
ขนาดเนี้ยยังไงลุงตู่เขาก็ต้องช่วย
อืม
ต่อไม่ใช่ตูนเนี่ยเด็กคนไหนไปหาลุงอ่ะแกก็ช่วย
อืม
เชื่อพี่ ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาแกช่วยแต่ถ้าไปประท้วงแกไม่เอา
ไม่รู้
ไอ้ประท้วงหน้าทำเนียบแกไม่เอาแต่ถ้าไปในเรื่องของลุงครับผมอยากเรียนนี้ไม่มีทุนการศึกษาแกช่วยแกช่วย
เลยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวให้ กระทรวงจัดการเองแหละ
เดี๋ยวแกจัดการแล้วแกช่วยเต็มที่เชื่อพี่
อ่ะโอเคนะครับจบกันไปกับแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งไปทำไมนะครับ
ก็นั่นไงทุกคนก็เลยถามวิ่งไปทำไมเดินไปหาลุงตู่จบแค่นั้นค่ะ
จบเลยนะครับ
นะฮะ
เอาละฮะกล่องสุ่มกันดีกว่าข่าวเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผ่านมากล่องสุ่มไม่ได้ยินชื่อใครมากที่สุด
พิมพ์ริพาย
ล่าสุดคนนี้มาดังกว่า
เมียนี้ใช่ไหมเมียลุงพลใช่ไหม
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนทัทระดับนี่ป้าแตนเนี่ยทำกล่องสุ่มครับแต๋วซ่าป้าแตนไม่ใช่แต๋ว
อืม เออ เออ เออ
แตนซ่าท้าลมหนาวนะฮะ
ค่ะ
นี่บอกหนาวแค่ไหนไม่รู้เปิดกล่องสุ่มไปเลยราคา
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทนะครับเรียกว่าช่วงนี้กระแสกล่องสุ่มกำลังมาแรงสุดๆเลยกับแม่ค้าออนไลน์หลายคนล่าสุดนะฮะเช่นเดียวกันกับป้าแตนครับหรือว่าคุณสมพรหลาโพภรรยาของลุงพลก็ไม่พลาดที่จะจัดทำกล่องสุ่มเรียกลูกค้าเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งป้าแตนนะฮะทำกิจกรรมกล่องสุ่มเนี่ยแตนซ่าท้าลมหนาวราคา 1,000 บาทถูกนะแม่สั่งซื้อสิโดยมีการเฮ้ยทำไมหัวเราะงั้นล่ะ
กูไม่
กูไม่ซื้อเหรอ
พัก ไม่ใช่กูไม่ซื้อ
กูอะไร
กูขอพักก่อนชั่วโมงนี้กล่องสุ่ม
<laughs> มีการระบุว่ากล่องสุ่มเนี่ยไม่สามารถเลือกสินค้าได้สินค้ามีมูลค่ามากกว่า 1,000 บาทแน่นอนเริ่ม 25-29 ธันวาคมนี้เริ่มทยอยส่งสินค้า 28 เป็นต้นไปใน 28 เป็นต้นไปก็คือวันไหนวะเนี่ยวันนี้นี่นะวันนี้เริ่มมาไปสั่งดีกว่าคุณแม่
เออ ค่ะ
นะฮะและป้าแตนยังบอกว่าพิเศษพิเศษเลยนะสำหรับ FC
ขอเสียงพิเศษหน่อยสิ
พิเศษพิเศษ
กูว่าป้าแตนเขาไม่ตอแหลเท่ามึงอ่ะ
<laughs> ป้าแตนบอกพิเศษมากๆเลยนะ
โอ้ยเออแบบไม่มีอะไรเออแล้วไงต่อ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ป้าแตนบอกพิเศษมากๆเลยเอาใจแฟนคลับครับโดยทุกกล่องสุ่มเนี่ยมีการ์ดที่ลุงพลเขียนอวยพรวันปีใหม่ไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะเห็นลายเซ็นของลุงพลใครอยากจะเห็นลายมือของลุงพลก็ไปที่โครงการนี้เลยครับกล่องสุ่มนะฮะกล่องสุ่มแตนซ่าท้าลมหนาว
เออ ใช่ค่ะนะครับโอมน่าจะเอานะเพราะชอบซื้อของพวกนี้อยู่แล้วนี่
หนึ่ง อะไรอ่ะ
พวกกล่องส่งกล่องสุ่ม
ลองไหมลองซื้อมา
กล่องสุ่มก็คือกล่องเสี่ยงนั่นแหละต้องเสี่ยงดวง
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้วาดหวังไงแต่ว่าก็อยากจะรู้ว่า
กูเห็นหลายคนวาดหวังกับกล่องสุ่มของพิมรี่พายอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ถึงได้เป็นข่าวไง
เออก็มันคือสุ่มสุ่มก็คือเสี่ยงไงเสี่ยงดวงเอา
ไม่หรอกคือถ้าต่างประเทศอะเขาเล่นได้แม่แต่ว่าพอมาในเมืองไทยมัน ค่านิยมความคิดมันไม่เหมือนกัน
มันเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยมันเรื่องของกฎหมายด้วย
จริงจริงมัน เราก็ต้องเข้าใจว่าแบบกล่องสุ่มต่างประเทศอะเขาแฟร์มากเลยนะฮะคือต่อให้คุณได้ราคาที่แบบ เลี่ยราดต่ำดินแค่ไหนเขาก็ไม่วีนไง
อืม
แต่บางคนบอกได้เวอร์เกินจริงก็คือโอเคเวอร์เกินจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ทำไมต่างประเทศเขายังกล้าเล่นแต่แล้วต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกไอทีหมดเลยอะ
อ๋อฮะ
ไอทีเป็นพวกทีวีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยที่เขาว่าสุ่มกันแบบสุ่มบ้าๆสุ่มแบบงงๆอะแม่เข้าใจปะอยู่ดีๆเช้ารุ่งขึ้นแม่งรถแบบ
อ๋อ เออ เออ
ตู้คอนเทนเนอร์มาแบบใหญ่ๆแบบโอ้โหอะไรมาแจกอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ ค่ะ
คนเขาเป็นเกม
อืม
ชนิดหนึ่งแต่ต่างประเทศมันไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับการพนันไง
อืม
มันเลยแบบฟรี
ไม่ใช่เขาไม่มีกฎหมายกับการพนันการพนันบ้านเขาถูกกฎหมาย
นั่นแหละประมาณนั้นเนี่ยแต่บ้านเรา
บ้านเราการพนันผิดกฎหมายหมด
มันก็เลยอะไรก็สุ่มเสี่ยงเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงเข้าข่ายเข้าข่ายเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงทำอะไรก็ยาก
อืมแล้วก็ไปพอไม่ได้ดั่งใจก็ไปร้องเรียนพอไม่ได้ดั่งใจก็โพสต์ด่า
จริงจริง แต่สมมติถ้ากล่องสุ่มมาปุ๊บได้ทองเงี้ยโพสต์ด่าไหม
ไม่เงียบนั่งเงียบไม่พูดอะไรกับใครเลย
เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ
เอาไปขายเลยตอนนี้ทองกำลังขึ้น
แต่พอได้ของไม่ดีปุ๊บหาว่าเขาโกงบ้างหาว่าเป็นการพนันบ้าง
เออ
ไม่ได้เข้าข้างนะฮะแต่ว่าถ้าคุณแบบ
มันก็
ค่านิยมความคิดไม่เหมือนกันถ้าคุณยอมจ่ายตังค์แล้วคุณก็ต้องรับให้ได้กับสิ่งที่คุณกล่องสุ่มมาแต่ถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณก็เดินไปซื้อ
สมมติโอมสั่งกล่องสุ่มอะ
<laughs> อยากได้ทองก็ร้านทองดิ
แล้วเปิดมาเป็นชุดชั้นในกับกางเกงใน โอ้ยอุ้ยรันบอกใส่เลยว่ะ
ก็ไม่เป็นไรเลยนะ เฮ้ยแม้แต่ว่ากล่องสุ่มอ่ะเห็นเขาบอกว่าคนที่ทำระบบกล่องสุ่มอ่ะมันจะดูคนที่เขาส่งไงว่าเป็นอะไร
เขาก็รู้ว่าเธอเป็นตุ๊ดไงเขาก็เลยส่งกางเกงในมาให้
เป็นนาย <laughs> จะรู้ได้เป็นนาย
ส่งพวกวิกขนตาปลอมนมปลอมมาให้
ไม่เป็นไร
KY มาให้โอ้ต้องใช้แน่นอนของ
เอามาเลยเดี๋ยวไปขายเอามาขายต่อได้
ไม่ขายไม่เคยซื้อของมึงหรอก
อ้าวของมือหนึ่งเลยไม่ได้ใช้
ไม่ ใครจะมากล้าซื้อของมึง
ทำไม
เขารู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นคนชอบใช้พวก
ใช้อะไร
KY
ไม่เคยใช้จ้ะ
ไม่ไอ้อีโอมึงหยุดเถอะ มึงไม่ได้ใช้มึงเคยเล่าให้แม่ฟังเพราะมึงใช้จาระบี น้ำมันหมู เอาไปเลย
มันไม่พลุอะดิ
เอาหมดยัง
หมดแล้ว
ฝากไปด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับยาสีฟัน
ครับ
G Herb นะฮะคุณผู้ชมนะฮะฟันผุหินปูนมีกลิ่นปากนะฮะกลิ่นปากแรงๆเขาชอบมากกับ G Herb เขาชอบกำจัดนะคะคราบชากาแฟบุหรี่นะคะต้อง G Herb นะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
โปรโมชั่นใน1หลอดเนี่ยคุณผู้ชมที่อมถืออยู่ในขนาด120 กรัมใช้ได้ 2-3 เดือนเลยใช้แค่นิดเดียวนะคุณผู้ชมเมล็ดถั่วเขียวนะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ใช้ได้ยาวนานกลิ่นปากก็หอมนะฮะใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนี่เลยครับกับสมุนไพรยาสีฟันสมุนไพรตาจีเฮิร์บนะครับราคา230
ค่ะ
บาทส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน QR Code ใน LINE แอดได้เลยนะครับนี่เลย
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ